นายมาจากไหนอ่ะ
อาริโซนา
อ๋อรู้แล้วแล้วมันส่วนไหนของอาริโซนาล่ะ
เออสโนว์เฟลก
สโนว์เฟลกเหรอไม่เคยได้ยินฮะ แล้วอยู่ที่นั่นยามว่างนายทำอะไรบ้าง
ก็ ล่าสัตว์
นายล่าอะไร
ก็ ก็ แล้วแต่ฤดู
อ๋อชอบยิงโน่นยิงนี่เหรอ อ๋อ ไม่ต้องตอบก็ได้ ทำไมถึงได้ชอบพวกเยอรมันนักอะ
ฉันรู้นิสัยพวกเขา พวกเขาส่วนใหญ่ก็เหมือนอย่างเราๆนี่แหละ แค่สวมเครื่องแบบต่างกันเท่านั้นเอง
แล้วว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์เป็นคนดีใช่ไหม พอได้รู้จักแล้วก็แค่ต่างกันที่เครื่องแบบอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วพวกที่มาเลดี้ก็เหมือนอย่างเราเราเพียงแต่ใส่หมวกกันกระสุนคนละแบบหรือไง
ถ้าได้เกลียดพวกเขาแล้วนายสบายใจขึ้นก็เชิญตามสบายเลย
ถ้าไม่ใช่เพราะพวกมันป่านนี้ฉันเรียนจบแพทย์แล้วและช่วยใส่เฝือกให้บิลลี่ที่จักรยานล้มจนขาหักแต่ที่ไหนได้ที่ฉันต้องมาโกยไส้น้องชายอายุสิบเจ็ดที่ก่อนอายุเพราะต้องการจะมารับใช้ชาติและเขาต้องมานอนสำลักเลือด อยู่กลางดิน อ่อนวอนขอให้พระเจ้ามาช่วยเขาอย่างเงี้ย มันยิ่งกว่าต่างเครื่องแบบกันอีก
ผ่านมาหรือยัง
คงอ้อยอิงกันอยู่แถวๆนี้
ใช่ แถมอากาศก็เป็นใจให้เรา จากนี้ไปแมนไฮไกลไหม
ราวๆสิบห้ากิโล
อืมเอาละถ้าอากาศเป็นอย่างนี้เราคงถึงก่อนพวกมันแน่ ถึงโน่นมืดๆเอาละรีบเดินทางกันเลยครับ
เฮนริก เคนดริก ฮะเคนดริกเคนดริกโอเคไหมเพื่อนโอเคไหม โอเคไหมฮะเออ เคนดริกได้ยินใช่ไหม นี่ ห้ามตายที่นี่นะ
เราต้องจัดการเรื่องนี้ก่อน
ถ้ามัวแต่ชักช้าจะไปไม่ทันเวลาแน่ๆนะ
เราขยับไม่ได้มันก็ขยับไม่ได้เหมือนเราอะนะ รีบพาเขาไปเร็วเข้า รีบไปสิเร็วเข้าระวังด้วยไป
เดี๋ยวอยู่นั่นก่อนนะอย่าเพิ่งขยับล่ะ เออไม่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 อย่าเพิ่งนั่ง นายต้องเดินต่อลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นสิ เร็ว เออโอเคโอเค
ฉันจะไปเช็คดูก่อน วิเล่ ส่งปืนมา
ยืนอยู่นี่นะ จับตาดูด้วย
ผมไปกับจ่าด้วย
ฉันไปเองดิก
แต่ว่าจ่าผม
พลทหาร นายไม่ต้องห่วง คอยเปิดประตูแล้วกัน ไม่ต้องกลัว ผมผมผมไม่ทำร้ายคุณนะผมผมผมเป็นอเมริกัน
Quittez ma maison immédiatement et vous pourrez peut-être vivre.
วางมีดลงซะวางลงผมผมผมไม่อยาก จะเอ่อวาง
Mère, il sera là dans peu de temps et il se retrouve ici.
วางมีดซะเอ่อ
Je vous te tuerai, hein?
ฮะ
Je te tuerai, je, je te jure, je, je te tuerai.
ไม่ต้องกลัว โอเค ผมจะวางปืนลงนะ โอเค คุณวางมีดสิ ผมเป็นอเมริกันเข้าใจไหม ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ โอเควางมีดซะ อเมริกัน
อเมริกันเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มานี่มาลูก อเมริกันเหรอ
ใช่ ไม่เป็นไรทุกคน ไม่ต้องห่วงนะไม่เป็นไร นี่คือมาดามเทียรี่
แคทเธอรีน
แคทเธอรีนแคทเธอรีนเอ่อโซนี่โซฟี่
Dis bonjour, ma chérie.
Bonjour.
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 Ils sont tous américains.
ใช่ใช่ใช่เราทุกคนเป็นอเมริกันเอ่อเอ่อยกเว้นเขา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 เอ่อเขาเป็นอังกฤษมาจากอังกฤษอะ
Anglais.
อ๋อ อืม
Bien. Soyez les bienvenus et je vais aller vous préparer quelque chose à manger. Euh, je reviens.
Merci. Merci.
Merci แคทเธอรีน
เธอพูดว่าอะไรอะ
ลาก่อน ภาษาฝรั่งเศส
กระเดสัน นี่บ่ายสามแล้ว
เอ่อ เราทำทุกวิธีทางแล้ววิลเล่
ใช่เราทำเต็มที่ แต่ ผมได้นั่งสบายใจเฉิบอยู่นี่ขณะที่ ลูกน้องคุณเก่งมาก แต่ยังไงผมก็ต้องลุยให้ถึงที่สุด ถ้าผมรีบไปตอนนี้ผมก็จะไปถึงที่นู่นก่อนเช้า
ใช่ ลองดูได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าถ้านายแข็งตายแล้วนายจะช่วยอะไรใครได้นะ
ยังไงก็ฝากนี่ให้เคนริกด้วย โชคดี
วิลเล่ จะปล่อยเข้าไป
เขาไม่ใช่เฉลยเรานะกู
ออกไปก็แข็งตายแน่
แง่อยู่แล้ว บอกชื่อ
บองชื่อ ขนมปัง
ขอบคุณ
วิลเล่ล่ะ
อ๋อ วิเล่เออวิเล่เขาเออเออวิเล่เออ ใช่ใช่
มีผู้มาเยือนแล้ว
Schau mal drüben.
โอ้โซฟี
แคทเธอรีน
Ungeschickt für so eine schöne Frau. Du bist eine hübsche. Komm jetzt.
ไม่ อย่า ไม่
Hey, lass uns gehen, hier ist nichts. Ich komme gleich.
อย่าแตะต้องเธอ ทิ้งปืนเดี๋ยวนี้ไอ้เวร
เอาแต่การฆ่ามันดิก ดิก เอาลูกปืนมา เราต้องจับมันให้ได้ บ้าเอ้ย
จับมันให้ได้
หาไม่เจอ
ตาโถหรือไงนาย
ไม่รู้สิฉันยิงไม่โดนมัน
ไม่โดนหรือไม่ยิง
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะยิงพลาดนี่หว่า
โกหกแล้ว
พอได้แล้ว ถ้าดิคอนบอกว่าพลาดก็คือพลาดนะ เรายังมีเรื่องอื่นให้ห่วงอีกเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดูสิฉันเจออะไรอ๋อได้ยินเสียงปืน ก็เลยเลยปากกลับมาแล้วก็เจอไอ้ตัวแสบนี่ กำลังนั่งคุกเข่าสวดอ้อนวอนขอชีวิตอยู่
ยิงทิ้งเลยดีกว่านะ
หุบปากเคนดริก
ผมเห็นด้วยนะยิงทิ้งเลยดีกว่านะ
ยิงไม่ได้ปืนมันนั่นละ
เราไม่ยิงทิ้งเฉลยก็จะ
แต่มันยิงเรา
ยิงมัน
หุบปากเคนดริก
จับอะไรไปเนี่ยยิงสิ
วางปืนลง ทำตามที่ฉันสั่ง
รูดี้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อ
Die wollen mich erschießen. Ich glaube sie nicht.
ดิคอน
Lass mich nicht töten, Elder. Die sollen mich nicht töten, sag's ihnen.
นี่รูดอฟเกิส จากเบอร์ลินตอนไปสอนศาสนาที่ผมสอนให้กับครอบครัวของเขาเอง
Die sollen mich nicht töten. Sag's denen, sie sollen mich nicht töten.
ผมยิงไม่เคยพลาด การที่ผมไม่ได้ยิงเขา แต่เรื่องยังไม่เคยพลาดดิ
Dass Evangelium in unserem Leben leben können, dass wir deinen Geist immer mit uns haben, dass wir
จ้า
หืม
ตกลงคุณเอาบุหรี่ผมให้เออ เขา ขอบคุณ
ไม่มีปัญหา มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงกลับมา
ผมได้ยินเสียงปืน และรู้ด้วยว่าถ้าขืนอยู่ข้างนอกคงหนาวตายแน่ผมไม่ภูมิใจนักหรอก
นายคิดถูกแล้ว นายยังอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องดี
ใช่ก็จริง
เที่ยงคืนแล้วนะโอ้เวรนาย อืม
เฉลยสงครามของเราเนี่ยท่าทางคลึกครื้นดีนะ
Die Schwester Schulz ist immer noch so verrückt, also immer noch äh,
เขาบอกว่าชื่ออะไรนะอดอล์ฟ เห็นมาแล้วขนลุกว่ะ
ชื่อลูดอฟ
เออช่างเถอะ เฮ้ยวิลเล่ ฉันจะพนันกับนายนะ เลือกไพ่ใบหนึ่ง ใบไหนก็ได้ แล้วใส่กลับเข้าสำรับ ถ้าฉันเจอไพ่ใบที่นายเลือกเนี่ย นายต้องให้บุหรี่ฉันมวนหนึ่ง ตกลงไหม
ตกลง
โอเค จำไว้นะ เอาล่ะทีนี้จะให้ฉันหยุดสับเมื่อไหร่บอก
พอแล้ว
นี่ไพ่ที่นายเลือก
ฮิต โทษทีฮิกกี้
นี่ที่นายเลือก
Ja, das ist diese kleine Schriftstellerin.
สาวฝรั่งเศสกำลังมา
Bonjour.
Bonjour ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมาก
อืม
Joyeux Noël.
Merci. Merci.
Fröhliche Weihnacht.
Bonjour.
Ein Brötchen gemacht. Merci.
ดีคอน เขาอยู่ไหน ทหารเยอรมันนั่นอยู่ไหน เออ นายปล่อยมันไป นายปล่อยมันอย่างนั้นเหรอ
อย่าอย่าดีคอนหยุดนะหยุดบอกให้หยุด
มาเลยกันดีกว่ามามาสิ
หยุด หยุดเฮ้ย
มาเลย โทษ
เฮ้ย เวรใครเฝ้ากูเวรใคร
ผมเอง แต่ผมเผลอหลับไป
งั้นดีคอนก็ไม่ได้ปล่อยใครไป
ใช่ผมปล่อย
ฮะ
โอ้ นี่กัดดี้คุณจะทำยังไงพาเขาไปกับเราด้วยเหรอ
เปล่าฉันต้องการยิงมันทิ้งจำได้ไหม
นายคิดอะไรอยู่เนี่ย
ผมแลกเปลี่ยนกัน รู้ดีบอกว่าอากาศมัวๆแบบนี้ทำให้ความเคลื่อนไหวทั้งสองฝากชะงักและที่แมนไฮม์ตอนนี้มีการสู้รบกันอย่างหนักยังไงเราก็พาวิเล่ฝ่าไปไม่ได้และเขาจะบอกได้ว่าทหารเยอรมันไม่ทราบจำนวนกำลังบุกรุกขึ้นไปเมืองเล็กๆที่ชื่อลาดิน
นั่นห่างไปไม่ถึงหกกิโล
ใช่ ทหารฝ่ายเราอยู่ที่นั่น ฉันว่าเราพอจะฝ่าไปได้
อ๋อแน่นอน ฝ่ากองทัพเยอรมันอาวุธเพียบยังไงเล่า
เราจะลอบผ่านไป
อืม ฉันชอบแต่ไม่รักนะ ฉันชอบแผนนี้
ฝ่าดงปืนใหญ่กระบอกคู่ที่ยิงหูดับตับไหม้อีกต่างหากด้วย
เคนดริก นายเช็คดินระเบิดหรือยัง มีน้อยแต่เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์มากเลย
โอ้ น้ำมันหมดอ่ะถังโล่งใช่
เอาละ วิ่งไปให้ได้ไกลที่สุดแล้วค่อยทิ้งมัน
ติดระเบิดมือไปด้วยนะ
ชื่อโอเบรอนนี่แปลว่าอะไร
มาจากเชคสเปียร์ เคยได้ยินชื่อเขาไหม
เฮ้ย
แล้วเชอร์แปลว่าอะไร
ย่อมาจากเชอรี่
เชอรี่
ใช่เชอรี่